และบทสรุปเมื่อวานนี้รองผบตรสุรเชษฐ์หักพาน ลักษณะต้องการไปตรวจสอบท่านผู้ชมหลังจากปฏิบัติการตรวจค้นได้ของกลางเป็นปืนสิบหกกระบอกเครื่องกระสุนอีกกว่าสองร้อยนัด ปืนสิบหกกระบอกมีทะเบียนสิบห้ากระบอกจะไปตรวจสอบทั้งหมด โดยเฉพาะ ในอดีตเคยมีกลุ่มลูกน้องกำนันนกเอาปืนไปยิงเจ้าของบริษัทที่เสนอราคาแข่งในการประมูลโครงการก่อสร้างหนึ่งในโครงการ ท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นจะไปตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องไหมหรือไม่ประการใด นอกเหนือจากนั้น ก็จะต้องไล่ดูประเด็นเรื่องกล้องวงจรปิดด้วยเอาฟังเสียงเรื่องบทสรุปเรื่องสิบห้ากระบอกเนี่ย
ห้าจุดนะวันนี้สิ่งที่พบก็คือปืนสิบหกกระบอกกระสุนสองร้อยกว่านัดที่สำคัญมากนั่นคือพบรถคันที่ก่อเหตุมีการเปลี่ยนแปลงสภาพถอดไฟเพื่อดัดแปลงไม่ให้จดจำได้วันนี้ก็เก็บทั้ง ดี เอ็น เอ พยานหลักฐานที่ตัวรถไปหมดแล้วนะแล้วก็สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือปืนทั้งหมดนะครับเอามาตรวจสอบเท่าที่ทราบนะมีการเอาปืนดังกล่าวไปยิงข่มขู่คู่กรณีแต่ไม่ทราบปืนกระบอกไหนก็เดี๋ยวเอาไปดูก็เดี๋ยวเราจะไล่กล้องอีกทีหนึ่งไล่เส้นทางกล้องอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราก็
เรื่องกล้อง ผมอยากให้ฟังเสียงรองโจ๊กนี่หลายคนรอดูตำรวจนี่ผมอยากให้เปิดเผยจริงๆนะ ภาพวงจรปิดเพราะวันนี้ ภาพที่จะกู้ได้จากเซิร์ฟเวอร์จะปรากฏออกมา
ในเรื่องของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็พรุ่งนี้คาดว่าพรุ่งนี้ก็จะได้ผลการตรวจเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดนะครับก็จะเห็นว่าจะพบอะไรบ้างนะครับ นะเพราะฉะนั้น คำถามต่างๆนะครับว่าจะออกหมายจับใครไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทราบนะครับนะว่าจะมีการขอมาต่อศาลออกหมายจับเพิ่มเติมใครบ้างนะครับนะแล้วก็จากวันนี้ไปก็จะไล่การตรวจเอกสารยาวนะไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับในเรื่องความผิดการใช้จ้างวานนั้นพยานฐานมัดเพียงพอแล้วนะครับแต่วันนี้ เราจะขยายไปสู่ส่วนอื่นนะเรื่องการประกอบธุรกิจเรื่องรายได้ที่มาอย่างมหาศาลนะวันนี้ก็มีก็ทั้งหมดสิบห้าจุดก็เป็นจุดหลักทั้งหมดนะครับมีความสำคัญทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้าน บ้านของลูกสสบ้านของใครต่างๆนะฮะวันนี้พยานฐานทั้งหมดเราต้องรวบรวมไปตรวจสอบทั้งหมด
ทั้งหมดนี่เกี่ยวข้องกับกำนันนกหมดเลยไหมครับ
เคลียร์หมดครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชม มีรายงานว่า วงจรปิดที่จะ ได้เปิดเผยกันวันนี้วิ่งก็เจอกระเจิงเลยนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมหลังจากเกิดเหตุเดี๋ยวจะได้รู้ ใครณเวลายิงมันน่าจะเห็นใช่ไหม ยิงปุ๊บ ปั้ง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 ที่เราได้ยินเสียงเนี่ย
ค่ะ
แล้วตำรวจในโต๊ะเป็นยังไง ใครเข้าไปพยายามจะสกัด หรือไม่ช่วยผู้บาดเจ็บใครไปเลยอะไรยังไง ไม่รู้จะได้ภาพมากขนาดไหนนะ วันนี้คือสิ่งที่หลายคนรอคอย ขณะที่เมื่อวานนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ท่านบอกผ่าน คุณหมอชัยวัชรงค์โฆษกรัฐบาลระบุ มอบหมายให้รัฐมนตรีมหาดไทยไปกวาดล้างผู้มีอิทธิพลสีดำสีเทา นายกระบุว่าที่ผ่านมาเคยมีคำสั่งไปหลายรอบแต่ไม่ได้เคยเห็นผลเป็นรูปธรรม ต่อไปนี้จะมีวัดการวัดเป็น เค พี ไอ เค พี ไอ ก็คืออะไรนะ
ตัวชี้วัดผลการทำงานค่ะ
ของบุคคลสามตำแหน่งโปรดฟังทางนี้
ผู้ว่าราชการจังหวัด
สอง
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
สาม
กอรมนจังหวัดค่ะ
ท่านนายกบอกผ่านคุณหมอชัยว่า
ถ้าเอาเรื่องนี้ไม่อยู่ สามคนนี้ต้องรับผิดชอบ
ถ้า
อยากจะรักษาตำแหน่งเอาไว้ต้องตอบสนองนโยบายนี้ ต้องให้ราบคาบรวดเร็ว รวมถึงเรื่องยาเสพติดด้วย
หนึ่งผู้ว่า
ค่ะ
สอง
ผู้การ
สาม
กอรมนจังหวัด
เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ